ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ลาย เอานักเรียนเงียบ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 เดี๋ยวเราเข้าคลาสเรียนแล้ว วันนี้เรามีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำเอาละใครรู้จักสะพานบ้างเฮ้ยไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิตนี้เลย
อะไร คือสะพานอะอะไรคือสะพาน
ผมครับผมรู้จักสะพานครับ เอาเลยเด็กชายพลบออกมาหน้าห้องหน่อยสิเอาละนักเรียนทุกคนตั้งใจฟังนะเดี๋ยวเด็กชายพลบเขาจะอธิบายเรื่องสะพานให้พวกนายฟัง เอาละเด็กชายพลบไหนเล่าเลย
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสะพานเนี่ยครับถูกสร้างเมื่อหลายพันปีที่แล้ว เพื่อในการเดินทางผ่านช่องทางต่างๆ เช่นแม่น้ำหุบเขาหรือว่าชายฝั่งทะเลครับ แต่ว่าข้อมูลที่มีเกี่ยวกับสะพานที่ถูกบันทึกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ผมได้ไปหามาแล้ว แต่ว่าก็หาได้ยากมากๆ เนื่องจากสะพานเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสร้างเมื่อพันปี และการเก็บรักษาประวัติศาสตร์ในอดีตก็ไม่เน้นมากเท่าไหร่เท่าปัจจุบันนะครับ ก็คงไม่มีใครมานั่งเขียนเนาะว่าสะพานอันนี้สะพานนี้ที่เราสร้างทำให้เราไม่ทราบว่าสะพานแห่งแรกของโลกเนี่ยคือสะพานอะไรนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้สะพานก็ได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการจะเปลี่ยนจากการสร้างจากไม้มาเพิ่มเหล็กเข้าไปเพิ่มปูนเข้าไปทั้งหมดนี้เพื่อการ เดินทางที่สะดวกขึ้นและ สะพานที่ใหญ่ขึ้น ยาวขึ้น แข็งแรงมากขึ้น น้ำหนัก รับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการที่พลบเขาพูดมานะ โอเค เดี๋ยวครูจะสั่งงาน งานก็คือให้นักเรียนน่ะทุกคนเนี่ยสร้างสะพานจากไม้ไอติมมายาว1 เมตร ให้ทนทานและแข็งแรงมากที่สุด และเดี๋ยวลองมาดูกันว่า สะพานเนี่ยของใครแข็งแรงมากที่สุดนะ แล้วทำไมมันเหลือกันแค่4 คนเนี่ยในห้องเนี่ยไปไหนกันหมดอย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะ เพื่อนคนอื่นที่ไม่มาเรียนในวันนี้ โอเค เลิกชั้นได้ แล้วก็เอางานมาส่งครูเดือนหน้า
เฮ้ยอะไรไม่ใช่แล้วมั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 วไม่ใช่ไม่ได้เกลียดสักหน่อย
ครูคะเด็กชายวรมในขี้เกียจตัดรูปใส่ลงไปนะคะก็เลยมีกันแค่ 4คน
มีแค่ 4 คนก็ดีแล้ว
นักเรียนเรียบร้อย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณคร
ขอบคุณค่ะคุณ
ู
Many months later.
เฮ้อสะพานเสร็จสักที รีบเอาคลิปไปส่งครูดีกว่า
สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับชื่อว่าชิสุพงษ์ทองลาวนะครับซึ่งจะมา present สะพานของกลุ่มผมนะครับ ตามผมมาเลย ซึ่งสะพานที่ผมเลือกครับเป็นสะพานโครงสร้างสามเหลี่ยมครับซึ่งต่างจากสะพานคมนาคมหรือว่าสะพานข้ามแม่น้ำครับตรงที่สะพานรูปแบบนี้เนี่ยเป็นสะพานที่ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักจากตรงกลางเท่านั้นนะครับ ซึ่งกลุ่มผมเนี่ยได้ทำการเน้นส่วนของเส้นสะพานนะครับ โดยการต่อซ้อนกัน 3 ชั้น 3 ไม้ครับต่อซ้อนกัน 3 ไม้และซ้อน 2 ชั้นนะครับ เพื่อเป็นการเน้นโครงสร้างสะพานเส้นนี้เนี่ยให้แข็งแรงที่สุดนะครับ ส่วนต่อมาคือโครงเสริม ส่วนนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อกระจายแรงจากส่วนด้านบนนะครับ เมื่อน้ำหนักกดทับลงมาจากตรงกลางข้างบน ส่วนเสริมจะเป็นส่วนที่ช่วยกระจายน้ำหนักจากข้างบนลงมาข้างล่าง นอกจากนั้นแล้วนะครับ ผมเนี่ย ได้ทำการใส่ไม้ไอติมเป็นแนวขวางลงไปด้วยนะครับ ซึ่งไม้ไอติมเนี่ยจะช่วยในการแบ่งแรงจากโครงเสริมฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็กระจายไปทั่วสะพานสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่า ไม้ไอติมจำนวนประมาณเนี้ยอาจจะไม่ใช่สะพานที่ ทำออกมาดีที่สุด แต่ผมก็รับประกันได้ว่าสะพานรูปแบบนี้สามารถรับน้ำหนักจากตรงกลางได้ในระดับหนึ่งครับ ขอบคุณครับ